เด็กคนนี้พยายามจะช่วยนกที่ตกลงไปในบ่อน้ำ เขาคิดว่ามันตายแล้ว แต่จู่ๆมันดิ้นและร้องออกมา และมันก็สลัดโคลนใส่เด็กเต็มไปหมด จนโคลนเลอะใบหน้าของเขา และนกก็บินหนีไป เมื่อเด็กพยายามเช็ดโคลนออก แต่ก็พบว่าใบหน้าของเขาได้หายไปแล้ว เขาตกใจกลัวมากๆ แต่ก็ไม่สามารถร้องออกมาได้ จู่ๆก็มีก้อนโคลนกระโดดออกมาจากถังน้ำ และมันก็เคลื่อนที่ไปหาลูกตาที่พื้น มันได้ขโมยใบหน้าของเด็กคนนี้ไป และพยายามไล่ตามเด็กน้อยมา ชาวเมืองก็เร่งรีบออกมาช่วย พ่อของเด็กน้อยได้ยิงมันเข้าเต็มๆ แต่เจ้าปีศาจก็ไม่เป็นอะไรเลย หญิงสาวก็รีบเข้าไปช่วยเด็กออกมาจากปีศาจโคลน เมื่อมันรวมร่างเสร็จ มันก็วิ่งเข้าหาหญิงสาวทันที หญิงสาวใช้เคียวฟันเข้าเต็มๆ แต่มันก็ยังไม่เป็นอะไรอยู่ดี มันยืดแขนทะลุเข้าไปในบ้าน และพยายามดึงตัวเด็กออกมา มันได้ดึงเด็กเข้าไปในพุงน้าโหน่งถึงกับฉี่ราดเลยทีเดียว มันได้รวมร่างกับเด็กเรียบร้อย แถมยังพูดได้อีกต่างหาก พ่อและหญิงสาวพยายามจะจับมัน แต่มันก็กระโดดลงบ่อน้ำไปแล้ว คุณคิดว่าอะไรจะจัดการปีศาจได้